เหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจไพร่ฟ้า ได้เห็นหน้าพบพักตร์สุดรักล้น ทรงเป็นพระราชินีของปวงชน ชื่นกมลปวงข้าบาทชาติไทย เพียงแย้มยิ้มพิมพ์พักตร์ก็รักแล้ว เหมือนดวงแก้วส่องสว่างกลางฟ้าใส ฉลองตรุษจีนอบอุ่นสบายใจ ทั้งชาวจีนชาวไทยต่างชื่นชม ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไซ้ ขอทรงพระเจริญใจอย่าขื่นขม ครองรักตราบฟ้าดินจนสิ้นลม จงสุขสมภิรมย์รื่นชื่นฤทัย เป็นจอมขวัญองค์บดินทร์ปิ่นเกล้า พระแม่เจ้าศรีสยามงามสดใจ ขอบคุณตรุษจีนแผ่นดินไทย ได้เห็นพระอรทัยมาร่วมพิธี อย่าห่างหายไปนานทูลกระหม่อม บ้านเมืองยังไม่พร้อมณบัดนี้ ปวงประชายังขาดความสามัคคี ต้องการให้พระจักรีดับทุกข์ภัย ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ นักการเมืองมิอาจนำไทยได้ จึงแตกแยกมีม็อบอยู่ทั่วไป พระองค์คือดวงใจของแผ่นดิน เหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจไพร่ฟ้า พระราชินีสุทิดาคราเยือนถิ่น เคียงคู่เหนือเกล้าพระเจ้าแผ่นดิน ช่วยตรุษจีนปีนี้ให้สุขใจเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บูรพลกาบประพันถวาย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน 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 บูรพลกาบ เฟซบุ๊ก ศูนย์สองหนึ่งสามสองศูนย์สองหนึ่ง พระราชินีสุทิดากลับมาประชาชื่นใจ ขอกราบขอบพระคุณ เฟซบุ๊ก ของท่านอาจารย์บูรพลกาบ ณ โอกาสนี้
พระบารมี จักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวา ปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปี องค์ราชินีทรงพระ เจริญ สามมิถุนาที่คายุกาองค์ราชินี ราชไทยแซ่สองยินดีน้อมเกล้าธุลีถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมีจักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวา ปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปี องค์ราชินี ทรงพระ เจริญ